สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อนเด้อพบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยกับสองน้องเดือนพี่น้อง
สบายดีปะลุง
รักเกินปะลูก น้องเยี่ยมไปนั่นขับรถมื้อนี้พี่น้องเลยแม่ มาจะส่งลูกไปโรงเรียนน้องแย้ม ขอโทษขออภัยพี่น้องมาจะส่งลูกไปโรงเรียนมาน้องเยี่ยมมันแสบท้าพี่น้อง นางเอ้ยพาข่อยไปปักซองแน่เพิ่นว่าเขาในเมืองพี่น้องเอ้ย แต่เพิ่นมีธุระหยัง วาดลมก็เนาะอ้ายน้องเยี่ยมเลย จะสิพาข่อยขี่ไว้หลาย กดพ่อลมพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยด้วยเสียงก็สิวนแน่ มันลม
จักเจียงหล่นบ่จักเจียงลม
รถห้าน่ะมาบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันเก่าอะไรขี่แต่ขี่ในบ้านเดี๋ยวขี่ไปเฮือนน้องเดียมเดี๋ยวขี่ขึ้นโนนสูงอ่ะเดี๋ยวตายเดี๋ยวแปลงเดี๋ยวเศร้าเดี๋ยวตายอยู่ บางมื้อก็ขี่รถถีบ แต่รถน้องเยี่ยมพี่น้องเอ้ยก็สิ สภาพใครก็เฮาอยู่ว้าน้องเยี่ยมเกิดอะไรขึ้น รถไปต่อแทบบ่ไหว อ้าวมาอีกเลยน้องเยี่ยม
มันสิตายแล้ว
เกิดอะไรขึ้น ตายแล้วน้องเยี่ยม มาเบานะจ๊ะ
ปะลุง
ถ้าเป็นอันเมินหมอกก็ไหวเนาะพี่น้องถ้าเป็นเมิดขี้ฝุ่นแบบนี้ก็บ่ไหวคือกัน
แสบตาแล้วปะลุงไง
ถ้าเมินหมอกนี่โอเคนะน้องเยี่ยม
แม่
นี่มันเมิดขี้ฝุ่นแม่มันบ่ไหว
เอาไว้ปะลุง
กันนอกก็บ่ได้ใส่เอ้าพอพี่ยาหยังวะ ส่งเคยนั่นนี่บ่จัก
จับ
บ่แล้วไปแล้วรุ่นแล้วซ่อมมึงอยู่ตลาดเนาะพี่น้องว่าสิไปทางไหนเนาะ
แม่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยขี่รถมาฮอดนี่พัดทางมันแคบเนาะ เอ้ยรถอันนี้มันเป็นทางลัดเนาะทางแคบพัด รถไถพัดอันมาตันพี่น้องเอ้ยไปบ่ได้ อันก็สิบีบแต่ไล่ผู้บ่าวซำน้อยพี่น้องเอ้ย
เออ
<laughs> มันเริ่มบ่กล้าไล่มันก็ต้องต่อยๆนั่นนี่พอได้เบิ่งพอได้ซ้อมพี่น้องเอ้ย น้องเงียบกับปิดหูปิดตาไว้เด้อลูก เดี๋ยวว่าสิเบิ่งก็สิซ้อมเอง
มาจ้ะ
ป้าปาวีนาพี่น้อง ปาวีนาปาวีนา
กับรองท้องฟ้าจะเหลือกแน่นอนแต่ปิดหูปิดตาเนี่ย ให้ข้าจะไปก่อนนะลุงไปนำลาง
เดี๋ยวสิแซวผู้บ่าวพี่น้อง
เฮ้ยอย่าได้
มึงเหยียบปิดหน้าอยู่ติ ปิดทั้งเอื้อยปิดทั้งน้องแต่แซวได้แค่นั้นเลยเขาทำปิดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวชื่อว่าจังไดวะ ปาวีนา
อืม
<laughs> แต่ว่าดังๆเนาะ
อืม กินทรายปะลุง
พี่ได้ขึ้นพี่ได้เอารถมาน้องเหยียบ จอดเบรกก่อน เบาๆลูกเบาได้เบาอ้าวเบาแน่มาพี่น้อง โอ้ยหนทางมันจะดีไซน์พี่น้องเลย
กดมันก็จะไปเลย
จนรถจะเซ็นอีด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  บ่แม่นว่าทางอันมันอันน่ะปานใดดอกพี่น้องเอ้ยมันนั่งแม่น้องเดือน
<laughs> บาดจีว่าว่าโอ้ย
พอดีแม่น้องเอื้อนแม่น้องเดือนว่าอ้วนขึ้นนะ พออ้วนขึ้นอยู่เดียบ มาฮอดตลาดแล้วพี่น้องเอ้ย น้องเยี่ยมเพิ่น ในพริกแห้งกับข้าวปุ้นพี่น้อง ยังแสนหาแม่ว่าสิเอาหยังอีกเพิ่นว่า
เกือบลงพอตลาด
น้องบ่แสนหาแม่เพิ่นมาฮอดตลาดแล้วว่าแม่สิให้ซื้อหยังอีก ซื้อกับพริกซื้อหมักพริกกับข้าวปุ้นเรียบร้อยแล้วเพิ่นว่า
อ้าวชื่อมากอันนี้เราไปจะได้มาอุ่นเสียนมาจ้ะชื่อพัดรอง กลาง2 โล บัวใหญ่กับกลางตัวยางทางนี้ว่า อืม
พอดีลูกเอื้อย
เยอะมาก เออไม่ได้โดนเลย
เสื้อผ้าปะลูก
เกิดเด็กเนาะ
อืมงามงาม
มันบ่ดำคือหรือบ่ลูกสีดำ
<laughs>
คือเท่าไหร่บ่นี่
สุดละร้อยไปลุงเลย
ลูกมันสีดำเนาะก็คือ
แต่ว่าเป็นตาแพงเนี่ยล่ะ
โอ้ยังแต่โอมีดาวโอมุม ใหญ่กว่านี้บ่มีบ่
อืม
มันมีเบอร์2เบอร์3เบอร์ อันนี้ได้ค่ะ
โต๊ะเท่าไหร่
อันนี้ตั้งกันได้ สีเดียวนี่บ่ มีตัวใหญ่ เดี๋ยวเราไปใส่เลย แล้วเมื่อไร
แม่เลื่อนซื้อผ้ามาให้ลูกเพิ่นมาลุงเลย
เอาหน่อยกว่านี้
กดเลยวะ
สิเอาสุดนี่บ่ และ สิเอาสุดนี้
บ่อันนี้มันใหญ่โพด
แม่น
แม่น
เรื่องการเพิ่นเลือกสุดไปเลย
ลดได้เท่าไหร่ไหน
มีลูกเพิ่น
เยอะๆพี่น้อง เอ้าแบบว่ามีสิทธิ์นี่นะ
มีสิมีแต่การ
แม่น
เลือกเสื้อให้ลูกสาวพี่น้องเลย
แม่น
ยังเลือกบ่ได้ บ่อยาก อ๋อหลายตัว
อ๋อตัว
อ่ะตัวสีชมพูคุณเก็บ ยืดเท่านี้
เอองามงามตัวนี้
งามเนาะ
เออ
มันบ่ใหญ่บ่เลย พอดีเลยเนาะ
ลูกผู้ใหญ่ผู้น้อย
ผู้เดือนหั่นเด้
อ๋อบ่น้อยฉันนี่
เอาหน่อยเนาะ
เอาใหญ่ไว้ก่อนโลดเถอะนะ พี่หนาถ่ายได้อีก
เจ้าหา ไม่สนใจได้ชุดสีดำแต่ว่าลูกผิวดำ
โอ้ยสีดำก็ยังวะ
เลยเนาะ แล้วก็
เข้ามาในตลาดแล้วบ่ฮอดอันบ่นะแต่บ่รู้ไงฮอดเดี๋ยวนี้ ซื้อแต่บ่รู้ไง สุดละ25,000
เจ้าเปิ้นสิชื่ออิหยัง หันหน้าดู เยี่ยม เจ้าเพิ่นสิเอาอิหยังพี่น้องเอ้ย เลาะน้ำลังเพิ่น เสื้อผ้าต้องงามเนาะ แต่งบมันน้อย เดี๋ยวจะเสือให้ลูกตัวหนึ่งพี่น้อง จะมีซื้ออย่างอีกวันนี้ เสื้อกระถืออยู่ตัวละ25,000 กีบ ตัวละ80 บาทพี่น้องเลยเสื้อแขนยาว บ่แพงปานใด อยากได้บ่ น้องเยี่ยมให้สุดกีฬาเลยอยากได้ว่าซั่น ป๊าด ขอทานนะพี่น้องเอ้ยนั่ง มีแต่ขอทานเลยนี่แถวซ้ายนี่ <coughs> คลิปหนึ่งแชร์ได้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องกับสบายดี